ตำแหน่งที่ของข้อมูล จำได้ไหมคะเนื้อหาเมื่อเราเรียนความหมายของเรื่องนี้ไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ได้ ซึ่งเรื่องนี้นะคะก็จะแบ่งออกเป็นกี่กี่กี่หัวข้อคะมีหนึ่งคืออะไรคะ ควอไทล์ ควอไทล์ใช่ไหมคะอันที่สองคือ เดไซน์ สามคืออะไรคะ เดไซน์ เดไซน์นะคะซึ่ง quartile quartile ตัวนี้เนี่ย มันคืออะไรคะ quartile quartile คือ มันเป็นการหาตำแหน่งที่ของข้อมูลอย่างหยาบๆเท่านั้นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะเราจะใช้สัญลักษณ์ว่าเป็น ตัว Q ใช่ไหมคะ เป็น quartile มันจะมีการเรียงข้อมูลจากจากไหนไปไหนคะ มีจะมีการเรียงข้อมูลจากน้อยไปหามากนะคะ จากน้อยไปมาก และก็ยังสามารถแบ่งได้ออกเป็นกี่จุดคะ แบ่งเป็น แบ่งเป็น เราสามารถแบ่งได้เป็นสามจุด แบ่งเป็นกี่ส่วน อ่า แบ่งสามจุดนะคะ ลงจุดได้สามจุด แล้วก็มันสามารถแบ่งออกเป็นได้สี่ส่วน ตรงนี้อาจจะเป็นควอไทล์ที่หนึ่ง ควอไทล์ที่สอง แล้วก็ควอไทล์ที่สามมีแค่อยู่ตรงนี้นั่นเอง สัญลักษณ์ที่ใช้แทน ตำแหน่งของข้อมูลก็คือเป็น n ส่วนอะไรคะ n ส่วนสี่นั่นเอง ส่วน decile decile คือ decile คือ สัญลักษณ์คืออะไรคะ decile ตัว D นะคะ ตัว D ก็จะมีการเรียงข้อมูลจากน้อยไปหามากเช่นเดียวกัน น้อยไปมาก สามารถแบ่งจุดได้ทั้งหมดกี่จุดคะ
เก้า
Decile แบ่งได้เป็นเก้าจุด ซึ่งจะมีอยู่ทั้งหมดกี่ส่วนเอ่ย อ่าสิบส่วนก็จะเป็นอ่าที่หนึ่งอ่าที่สองไปเรื่อยๆจะไปถึงเท่าไหร่คะ D เก้าคืออ่า decile ที่เก้านั่นเองนะคะ สัญลักษณ์ที่ใช้แทนตำแหน่งของข้อมูลก็คือเป็น n ส่วนด้วย n ส่วน x นั่นเองนะคะ อันที่สามคืออะไรคะอันที่สาม เปอร์เซ็นไทล์ อ่าเชิญนั่งเลยค่ะตรงไหนว่างนั่งเลยนะคะ เปอร์เซ็นไทล์เราจะใช้สัญลักษณ์คือตัว ตัวอะไรคะ ตัว P ตัว P คือเป็นเปอร์เซ็นไทล์ ก็เปอร์เซ็นไทล์ตัวนี้นะคะ ก็เรียงข้อมูลจากน้อยมาหาไปหามากเช่นเดียวกันนะคะ น้อยไปหามาก ก็สามารถแบ่งจุดได้เป็นทั้งหมดอ่าเก่งมากเก้าสิบเก้าจุด ก็จะเป็น P หนึ่งไปเรื่อยๆไปจนถึงเท่าไหร่คะ P เก้าสิบเก้า ก็จะเป็นหนึ่งร้อยส่วน สัญลักษณ์ที่ใช้แทนก็จะเป็น n ส่วนด้วยหนึ่งร้อยนะคะนี่คือความหมายของคำว่า quartile decile แล้วก็ percentile นะคะ โอเคไหมคะ โอเค ทีนี้ โอเคนะคะอ่าทีนี้ต่อมาเราก็จะมาดูเรื่องการหาตำแหน่งที่และก็ค่าของ quartile decile แล้วก็ percentile อ่าจงหาค่าของนะคะ ในขณะนี้อย่างเดียวก็คือหาค่าของเท่านั้นนะคะ
หาค่าของ จงหาค่าของ
อ่า
คุณครูบอกว่าจงหาค่าของ
จงหาค่าของค่ะ ทีนี้การหาตำแหน่งที่ การหาตำแหน่งที่ของข้อมูลเนี่ย
เตะปากเลย
การหาตำแหน่งที่ของข้อมูล อันดับแรกก็คือหาอะไรก่อนคะของ quartile เนาะ อ่า quartile quartile ตัวนี้นะคะอ่าครูสรุปให้เลยนะคะคือ อ่ามันจะมีอยู่สามขั้นตอนก็คือขั้นตอนที่หนึ่งนะคะขั้นตอนที่หนึ่งก็คือจะมีการเรียงข้อมูลจากน้อยไปหามากเรียงข้อมูล จากน้อย ไปหามากก่อน อันที่สองก็คือเป็นการหาหาตำแหน่งที่ อันที่สองคือหาตำแหน่งที่ หาตำแหน่งที่ โดย quartile เนี่ยนะคะเราจะใช้สูตรในการคำนวณว่าเป็น quartile R นะคะเท่ากับ R ส่วน N คูณด้วย N บวกหนึ่ง ส่วน decile จะใช้สูตรว่าอ่ะขอโทษทีนะคะ อันนี้เป็น R ส่วนสี่ตัวนี้ก็จะเป็น R ส่วนด้วยสิบคูณ n บวกหนึ่งส่วน percentile นะคะก็จะเป็น R ส่วนด้วยหนึ่งร้อยคูณกับ n บวกหนึ่งนะคะตัว R ตัวนี้คือใช้แทนว่า เราต้องการหาตำแหน่งที่เท่าไหร่นะคะตัวนี้ n ตัวนี้คือจำนวนข้อมูล ว่าข้อมูลที่เขากำหนดมาให้เนี่ยมันมีกี่ตัวมีกี่ค่าที่เขากำหนดมาให้ก็คือตอนแรกเนี่ยเราจะได้ข้อมูลดิบมาอย่างเช่นเหมือนกับน้ำหนักของพวกเราตั้งแต่เลขที่หนึ่งถึงเลขที่สี่สิบสองใช่ไหมคะอ่ามีทั้งหมดจำนวนกี่คนในห้องนี้ก็คือมีสี่สิบเจ็ดใช่ไหมคะเออสี่สิบสองอย่างเช่นว่าให้หาควอไทล์ที่สามอย่างเงี้ยก็จะเป็นควอไทล์สามอ่าเท่ากับเป็นสามส่วนสี่สี่ตัวนี้มาจากส่วนของควอไทล์ซึ่งควอไทล์มีอยู่ทั้งหมดกี่ส่วนคะ มีสี่ส่วนนั่นเองนะคะก็จะคูณด้วยทั้งหมดเท่าไหร่ห้องเรามี สี่สิบสองแล้วก็บวกกับหนึ่งอ่าแล้วก็บวกกันแล้วก็คูณอ่ะแต่ทำกันออกมามันก็จะกลายมาเป็นตำแหน่งที่โอเคไหมคะอ่าเดี๋ยวเราจะมาดู ตัวอย่าง อ่าพอถึงข้อสองแล้วข้อที่สาม ข้อที่สามเนี่ยก็จะเป็นการหาค่า การหาค่าของ quartile decile แล้วก็เปอร์เซ็นไทล์ตัวนี้มันจะมีคำตอบการหาอยู่สองแบบก็คือกรณีที่หนึ่งถ้าสมมุติว่า ตำแหน่งที่ของข้อมูลเนี่ยออกมาเป็นจำนวนเต็มอย่างเช่นเราหาตรงนี้ได้คำนวณออกมาได้มีค่าเท่ากับสี่แบบนี้เขาเรียกว่าจำนวนเต็มตัวที่มันลงตัวโอเคไหมคะ เราสามารถที่จะดูตำแหน่งได้เลยว่าเนี่ยตำแหน่งที่สี่เนี่ยค่ามันคืออะไร เราสามารถตอบได้เลยก็คือไปดูตำแหน่งที่สี่ว่าค่าข้อมูลของมันน่ะคืออะไรก็เอาตัวนั้นมาตอบเลยแต่กรณีที่สองก็คือกรณีที่สมมุติว่าข้อมูลออกมามันไม่ลงตัวนะคะอย่างเช่นอาจจะเป็น ห้าจุดห้า แบบนี้นี่คือส่วนที่มันเกินมาใช่ไหมคะเราจะต้องมีการเทียบบัญญัติไตรยางศ์เพื่อเพื่อที่จะหาว่าไอ้ตำแหน่งที่มันเกินมากับของเดิมเนี่ยมันรวมกันแล้วมันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ โอเคไหมคะอ่าโอเคทีนี้เราจะมาดู ตัวอย่างนะคะมาดูตัวอย่างของ การหาค่าของ quartile decile แล้วก็เปอร์เซ็นไทล์ในกรณีที่ไม่มีการแจกแจงข้อมูล เดี๋ยวยกตัวอย่างสมมติว่าเป็นคะแนนสอบก็แล้วกันนะคะคะแนนสอบ ของนักเรียน เก้าคน เป็นอย่างนี้นะคะเป็นสามสิบสี่ แปดนะคะหกยี่สิบสอง สามสิบแปด สอง สี่สิบ สิบแปดแล้วก็ สามสิบมีข้อมีข้อมูลอยู่ทั้งหมดกี่ตัวคะ เก้าไหม ถึงไหมคะ เก้าไหมเก้าอ่าทีนี้ให้หาจงหา ค่า จงหาค่าของอ่าค่าของเปอร์เซ็นไทล์ที่สามสิบแล้วก็เดไซน์ที่ห้า เดไซน์ที่ห้ากรณีนี้จะเป็นในกรณีที่ว่า ค่าแล้วก็ตำแหน่งของมันเนี่ยตำแหน่งของ quartile decile แล้วก็เปอร์เซ็นไทล์กับเดไซน์เนี่ยมันลงตัวนั่นเองนะคะซึ่งกรณีที่หนึ่งเขาบอกว่ายังไงบ้างคะกรณีที่หนึ่งหายังไงก่อน อ่าเราจะมีการเรียงข้อมูลจากน้อยไปหามากใช่ไหมคะ ก็อาจจะเป็นสร้างตารางมาสร้างตารางก็ได้นะคะสร้างตาราง เป็นตำแหน่งที่อันนี้คือตำแหน่งนะคะ อ่าส่วนตัวนี้คือข้อมูล เพราะฉะนั้นแล้วมีกี่ตำแหน่งคะ มีกี่ตำแหน่งตำแหน่งที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแล้วก็ตำแหน่งที่เก้านั่นเองตำแหน่งที่หนึ่งเรียงข้อมูลจากน้อยไปหามากตำแหน่งที่หนึ่งคืออะไรคะน้อยสุด สอง สองอ่าตำแหน่งที่สองคือ หก หก แปด แปดมาตอบดังๆเลยพร้อมกัน แปด แปดใช่ไหม ยี่สิบสอง อันนี้รู้ ตำแหน่งที่หกคือ เราแหละ
ยี่สิบสี่
อ่าฮะ เท่าไหร่คะ เท่าไหร่
สามสิบ
สามสิบอ่าถามตำแหน่งที่ เจ็ดเลขที่เลขที่เท่าไหร่ดีวันนี้เป็นที่ ยี่สิบแปด อ่ะยี่สิบแปดอ่ะเลขที่ยี่สิบแปดตอบเลขที่ยี่สิบแปดอยู่ไหนเอ่ยอ่ะตอบค่ะ อ่ะสามสิบสี่อ่ะต่อมา ตำแหน่งที่แปดเลขที่ สามสอง ใครจะพัฒนาแอนพัฒนาตอบเลยคะ สามสี่อ่าสามอะไรคะ สามสิบแปดอ่ะเลขที่ตำแหน่งที่เก้าตอบพร้อมกัน สี่ เสียงดังชัดเจนมากนะคะ ตำแหน่งนี้อ่ะ ต่อมา ข้อที่สองคือต่อมาคือหาอะไรคะ หาตำแหน่งใช่ไหมคะเขาต้องการหาตำแหน่งอะไรโจทย์ถามหา เปอร์เซ็นต์ไทยที่ เปอร์เซ็นต์ไทยที่สามสิบ อ่าเปอร์เซ็นต์ไทยที่สามสิบนะคะเพราะฉะนั้นแล้ว สูตรในการคำนวณหาตำแหน่งของเปอร์เซ็นต์ไทยคืออะไรเอ่ย ตอนแรกคือจะเป็น ที อาร์ ใช่ไหมคะเท่ากับเป็น N ส่วน ร้อยใช่ไหมคูณกับก็ R R R คูณกับ N บวกหนึ่งใช่ไหมคะ R ที่สามสิบจะเท่ากับ R ตัวนี้คือตัวนี้ใช่ไหมคะก็จะมีค่าเท่ากับเป็นสามสิบส่วนด้วยหนึ่งร้อยคูณ N เท่าไหร่คะ N ก็คือเก้าใช่ไหมก็เป็นเก้าบวกหนึ่ง อ่ะจะมีค่าเท่ากับเป็น สามสิบคูณ คูณได้เท่าไหร่มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ สาม สามร้อยหารหนึ่งร้อยเหลือ สาม สามเท่ากับสามเพราะฉะนั้นตำแหน่งของเปอร์เซ็นต์ไทล์ที่สามสิบเนี่ยมีค่าเท่ากับสามอันนี้คือตำแหน่งนะคะตำแหน่งเท่านั้น ทีนี้เราอยากรู้ว่าตำแหน่งที่สามที่สามเนี่ยมันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เราก็ไปดูที่ตารางตรงนี้ว่าที่เราสร้างขึ้นเนี่ยตำแหน่งที่สามตรงกับข้อมูลที่เท่าไหร่นะคะอ่ะ หนึ่งสองสามเพราะฉะนั้นแล้วตำแหน่งที่สามข้อมูลคือ คืออะไรคะแปดใช่ไหมโอเคเพราะฉะนั้นแล้วเราจะได้ว่าเปอร์เซ็นต์ไทล์ที่สามสิบเนี่ยจะมีค่าเท่ากับแปดนั่นเอง โอเคไหม คะ ต่อมาหาเดไซน์ที่ห้า เดไซน์ที่ห้าเดไซน์ที่ห้าเนี่ยสูตรที่ใช้ในการคำนวณหาก็คือเป็น R ส่วนด้วย R ส่วนสิบใช่ไหมคะคูณด้วย n บวกหนึ่งมีค่าเท่ากับ R คือห้าส่วนสิบคูณกับ เก้าบวกหนึ่งกลายเป็น สิบนะคะมีค่าเท่ากับเป็นห้าเพราะฉะนั้นเราทราบแล้วว่าเดไซน์ที่ห้าเนี่ยนะคะมันมี อยู่ ตำแหน่งที่ห้าแล้วก็ไปดูตำแหน่งที่ห้าคืออะไรตำแหน่งที่ห้าคืออะไรคะ ยี่สิบสองเพราะฉะนั้นแล้วเราจะได้ว่าเดซายที่ห้าเนี่ยมีค่าเท่ากับเป็นยี่สิบสองโอเคไหม ไหนใครไม่เข้าใจหรือว่างงอยากอ่ะธนพลมาอ่ะไป อ่ะใครอยากช่วยเพื่อน
ฝาแฝดออกไปแล้ว
ใครอยากใครอยากมาช่วยมา มาใครอยากมาช่วยธนพล
ลูกนี่คือธิดาบุรลาน
อ่ะ ไปช่วยเพื่อน เราดูเราดูนะคะว่าเพื่อนทำถูกไหม ถูกใช่ไหมอ่ะ อธิบายด้วยนะคะพร้อมอธิบายอ่านะคะเสร็จหรือยังได้เท่าไหร่เสร็จแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้ให้ธนพลอธิบายให้เพื่อนฟังว่าเราทำอย่างไรบ้าง อธิบายแล้วหันหน้าไปหาเพื่อน
ขอบกา ที่
ก็อธิบายที่เราทำ
อธิบายไปเลยค่ะ อธิบายทำไมมาอย่างนั้น
อ่าเราได้มายังไงจากไหน เสียงดังๆสิให้เพื่อนได้ยินได้ยินเราได้ยินเขาไหม
ไม่
ไม่ได้ยิน ได้อธิบายเขาบอกไป นะคะอ่าไม่เป็นไรนะคะ มาอะตบมือให้เพื่อนเร็ว ก็คือตำแรกค่ะตำแหน่งเดเดไซน์ที่เจ็ดใช่ไหมคะอ่าแล้วก็นำเจ็ดเนี่ยมาแทนค่าในสูตรนี้ลงไป ก็จะได้ค่าของตำแหน่งออกมาเป็นเจ็ดตำแหน่งที่เจ็ดใช่ไหมคะหลังจากนั้นเราก็ไปดูว่าตำแหน่งที่เจ็ดมันคือข้อมูลค่าเท่ากับเท่าไหร่ก็คือ สามสิบสี่นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเดไซน์ที่เจ็ดตอบอะไรคะ
สามสิบสี่
สามสิบสี่โอเค อันนี้คือเป็นกรณีที่ว่าข้อมูลเนี่ย ตำแหน่งมันลงตัวนะคะเราสามารถดูตำแหน่งแล้วก็ตอบได้เลย
เป็นอะไรกูไม่
อุ้ยแอปได้เนี่ยจัง
ได้ดีๆสวยๆหน่อยนะตักกี้ ตักกี้อย่ามาแอบเล่นเกม ตักกี้